สวัสดีจ้า ต่อไปของเป็นของชาวราศีธนู เกิดผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ มาดูว่าชาวราศีธนูสิ่งที่เกิดขึ้น <coughs> ที่ผ่านไปแล้วนะคะ ของชาวราศีธนูเขาเขาสิ่งที่ผ่านไปแล้วในปี หกสี่ เนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็ในปี อืม หกห้า นี้นะคะ ประจำเดือนหนึ่งนะ เราจะดูให้ในเป็นเป็นเดือนเดือนนะคะ จะเปิดให้เป็นเดือนเดือนนะคะ เขาบอกว่าของชาวราศีธนู เขาบอกว่าที่ผ่านมา เขาบอกว่าโอ้ เขาเรียกว่าคุณน่ะ <coughs> จะโชคดีแต่ด้วยเขาเรียกว่า เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรคอยตามติดหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณไม่ปรับอารมณ์ของตัวเองพอมันก็เลยจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะคะ ของชาวราศีธนูนะคะ ปีที่แล้วเขาบอกว่า เออมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ แล้วเขาบอกว่าเดือนหนึ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะของชาวราศีธนูเขาบอกว่า <coughs> เอาอยู่ในปีที่แล้วคุณไม่โอเคกับเรื่องการเงินนะคะ เขาบอกให้คุณปรับ เปลี่ยนอารมณ์ของคุณ แล้วใช้สติและใช้ความฉลาดหลักแหลมของคุณนะคะ เลือกและวิเคราะห์ให้ถูกนะคะ ใช้ความเจ้าเล่ห์ของคุณนะคะ ของชาวราศีธนูนะคะ เขาบอกใช้ความหลักแหลมใช้ความเจ้าเล่ห์ของคุณนะคะ ให้คุณทำเอ่อในสิ่งที่คุณคิดนะคะ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นเป็นความคิดที่เจ้าเล่ห์หรือเป็นความคิดที่ผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เขาบอกว่าคุณสามารถที่จะเอาอยู่นะคะ จากการที่ว่าปีที่แล้วคุณคุณไม่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การเออไม่ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องการการเงินเลยการเงินแย่มากนะคะ ของชาวราศีธนูเมื่อปีที่แล้ว เขาบอกว่าแต่ปีนี้คุณสามารถที่จะเอาอยู่ในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเอ่ออะไรก็แล้วแต่คุณเลือกให้ถูกคิดให้ถูกวิเคราะห์ให้ถูกด้วย มันสมองและความฉลาดของคุณนะคะอืม <coughs> คุณเอาอยู่ นะคะของชาวราศีธนูในในเดือนหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาบอกว่าคุณเอาอยู่ถึงแม้ว่าจะต้องเอ่อทำร้ายน้ำใจใครก็แล้วแต่คุณจะโดดเด่นในเรื่องหน้าที่การงานเลยนะคะ เขาบอกอย่างนี้ นะคะ ถ้ายังไงก็จะเลือกนะจะเลือกงานหรือเลือกอะไรก็เลยคือเลือกให้ถูกนะคะงวดเอ่อปีเอ่อเดือนหนึ่งนี้เขาบอกว่า จะเป็นเอ่อคนที่แบบคนนู้นก็รักคนนี้ก็รักให้ความรักเยอะแยะนะคะ เลือกให้ถูกนะว่าจะต้องอะไรยังไงนะคะ เลือกมีสติในการเลือกนิดนึงแล้วคุณจะโอเคเลยนะคะ ถ้าไม่มีสติในการเลือกก็คือจะจบ แต่คุณเป็นคนเฉลียวฉลาดอยู่แล้ว คุณเป็นคนเขาเรียกว่ามีความคิดฉลาด มีความคิดหลักแหลม เอ่อ เขาเรียกว่ามีความซิกแซก ฉลาดแกมโกงของคุณนะคะ ของชาวราศีธนูคุณเอาอยู่นะคะ จากจากเอ่อ ปีที่แล้วเขาบอกจากปีที่แล้วคุณชาวราศีธนูเขาบอกเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องเรื่องหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในเรื่องทุกอย่างเลย แต่ว่ามันมีปัญหาตามมาคือเขาเรียกว่าอะไรบริหารเงินแบบบริหารเงินยังไม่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 เข้าที่บริหารเงินแล้ว ผิดพลาดนะคะของชาวราศีธนูเมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าแต่ปีปีเนี้ยในเดือนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคุณเอาอยู่ในทุกๆเรื่องเลยนะคะเอ่อถ้ายังไงก็ สงสัยหรืออะไร ทักมาถามอาจารย์ได้ เดี๋ยวอาจารย์ตอบเป็นข้อๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นของชาวราศีมังกรนะคะ